สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันเนาะ วันนี้ อากาศอาทิตย์นี้ไม่ดีเลยนะที่เยอรมันโดยมากซาร่าจะพูดแต่เรื่องอากาศเนาะนะวันนี้ซาร่าจะพามากินแซ่บๆกันเนาะพอดีเมื่อวานไปซื้อของมาได้มะละกอมานะ นี่มะละกอนะ มามามาเดี๋ยวเรามาตำเอ่อส้มตำมา ส้มตำปลาร้ากันเนาะ อันนี้เราจะกินกับขนมจีนด้วยนะนี่นี่นี่ เนาะเครื่องเคียงเรานะผักเนาะที่เราจะกินเนาะ ตอนนี้ เราตำนี่แล้วนะคะ ก็ ใส่นี่ไปเลยน้ำตาลปี๊บเนาะ นะคะผงนัวนะคะผงนัว นี่นี่มะละกอเราเนาะ อ่ะเรามาใส่ผงนัวกันเพื่อนๆเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะกินได้นะด้วยกันเนาะ ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วผงนัวไปแล้ว แล้วเราก็ใส่นี่เลยเนาะ มะเขือเทศ นะ มะเขือเทศ อืม นะคะตามด้วยถั่วเนาะ ถั่วนะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็นี่เลย น้ำปลาร้านะเพื่อนๆเนาะ ใส่สักสองช้อนพอ เนาะ ช้อนครึ่งดีกว่า เพราะกลัวมันจะเค็มไปเนาะ แล้วเราก็ใส่มะนาวไปเลยนะจ๊ะ ใส่มะนาวไปเลย เอานัวๆแซ่บๆไปเลยเนาะ หอมจัง หอมจริงหอมจัง ขอชิมก่อนเนาะ อืม มะนาวไปอีกเลย อืม แซ่บๆไปเลยนะ อืม ตามด้วยนี่เลยนะ มะละกอ มะละกอสีอย่างนี้ยังกรอบอยู่นะเพื่อนๆ สีอย่างนี้ยังกรอบอยู่นะ อืม อืมแซ่บ นัวนัวแซ่บๆเลยเนาะ อืม ใส่จานเลยนะจ๊ะ นี่ เอาใส่จานนี่ไปเลยเนาะ แซ่บๆไปเลยจ้า นี่นี่เพื่อนๆดูนี่ จากครกเลยเนาะ สีสวยสดใส เนาะ นี่ เสร็จแล้วจ้านี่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  นี่นะ อุ้ยส้มตำปลาร้านะปลาร้าไหมนะไปกินกันเพื่อนๆมากินกัน มาเพื่อนๆนี่ อันนี้ของเรา ส้มตำปูเอ่อส้มตำปลาร้านะ อืม ขนมจีนนี่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ซาร่ามีน้ำยาใต้นะ นี่น้ำยาใต้ใส่ตีนไก่ด้วยนะเพื่อนๆนี่ตีนไก่นะจ๊ะอืม นี่น้ำยาใต้หอมๆเลยนะ แล้วก็เครื่องเคียงเนาะอืมมามามาเดี๋ยวเรามากินข้าวกันมากินกุเอ่อมากินขนมจีนส้มตำน้ำยาใต้กันเนาะ อร่อยอร่อยจ้า มาเรากินกัน นี่นี่นี่ส้มตำเลย อุ้ยแซ่บนี่ขนมจีนนะจ๊ะ อืม แซ่บแซ่บเลยอืมคือน้ำลายกึบกึบเลย นี่ นี่มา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  อืม แซ่บอร่อยมาก เนาะแล้วเราก็ กินขนมจีนน้ำยาใต้ด้วย นี่ ตีนไก่จะตีนไก่ ตีนไก่อ่ะใส่ไปเลย แซ่บๆอืมกินสลับกันนะ แล้วก็ผัก ผักกาดดอง เนาะ ถั่ว สองอย่างก่อน โอ้โห น้ำยาใต้สุดฤทธิ์มาก อร่อยสุดๆเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องกินตีนตีนไก่นะ เราต้องใส่ใช้มือกินเนาะถึงจะอร่อยนะ นี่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  อร่อย น้ำยาใต้ สุดๆ อืม อือหือ อือหือ เปื่อยกำลังได้ที่เลย อือหือ อือหือ อร่อย อืม ต้มตำต้มตำ อืม อร่อยมาก อืม แซ่บ อร่อยสุดๆ อืม อืม ตีนตีน อืม ขอโทษนะคะเพื่อนๆ อร่อยอร่อยกับการแทะ เท้าไก่ เรียกตีนไก่มันไม่สุภาพเนาะ เท้าไก่เนาะ โอ้ยเหงื่อเต็มตัวเลย เผ็ด อร่อย ส้มตำ อืม อร่อยสุดๆ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูอากาศตอนนี้นะ ข้างนอกเนาะ อากาศเยอรมันเนาะ นี่เดือนเดือนสี่แล้วนะ กลางเดือนแล้วนะ แล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ย อาทิตย์อาทิตย์หน้าเนี่ย จะมีติดลบนะเพื่อนๆ ติดลบหนึ่ง แล้วก็ศูนย์องศา แล้วก็หนึ่งสององศา เนาะทั้งอาทิตย์เลย อืม แต่เราเป็นคนกินน้อยนะ กินเท่านี้ อิ่ม แล้วประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่ง มากินใหม่ กินได้ไม่เยอะ นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูอากาศข้างนอกบ้านกันเนาะ นี่เพื่อนๆ อากาศนอกบ้านดูสิ เนี่ย มันครึ้มๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆเดี๋ยวฝนจะตกแล้วนะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเขาบอกว่าฝนมันจะตกเนาะ เนี่ยครึ้มๆอย่างเงี้ยดูสวนซาร่าก็ยังไม่สวยเลย ต้องทำอีกตั้งเยอะดูสิ อืมดูสิ ดอกทิวลิปก็สวยดีนะเพื่อนๆนั่นนั่นนั่นเห็นไหมเอ่ยดอกไม้ในสวน นี่ เนาะ นี่ยังไม่ทำเลย โอ้ยจะตัดหญ้าเดี๋ยวฝนก็จะตกละ เนาะ นั้นซาร่านะคะขอฝากคลิป เนาะเท่านี้ก่อนเนาะไว้เจอกันใหม่นะคลิปหน้านะเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์ซาร่าด้วยนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะขอโทษนะคะทำอะไรไม่ดีไปขอโทษนะ นะคะ นั้นโอเคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย